นายพงศ์พรหม ยามะรัตรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าจากกระแสรวยทิพย์ที่ผมคุยกับคนรอบตัวมานานว่ามันคือระเบิดเวลาที่จะทยอยระเบิดมาเรื่อยๆ ดูง่ายๆครับเศรษฐกิจไทยดีขึ้นหรือเลวลงแล้วในวันที่เศรษฐกิจเลวลงทำไมอยู่ๆมีคนกลุ่มหนึ่งว่างปาร์ตี้ว่างถ่ายรูปกับรถว่างโพสต์รูปเงินกับธุรกิจที่ไม่เห็นว่าจะมีนวัตกรรมอะไร ผมนั่งดูรายละเอียดสินค้าขายคอลลาเจนทำบริษัทอีเวนต์ธุรกิจเหล่านี้กำลังอยู่ในกระแสลงทั้งสิ้น คำถามคือเอาเงินมาจากไหนมาอวดสังคม เอาแค่สองอาทิตย์ที่ผ่านมายอดเงินที่ระเบิดจากนักรวยทิพย์ก็จะเกิน ห้าพัน ล้านบาทแล้วจริงๆแล้วมันคือกระแสถ่ายอวดปอร์เช่เพื่อโกงเงินคนอื่นแต่ไม่มีกระแสเงินสดอยู่จริงตั้งแต่เริ่ม ใครสังเกตผมมักโพสต์วิธีการคิดการเป็นอยู่อย่างมีสติมีเหตุผลเก็บออมและใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตามลำดับความสำคัญ วันนี้มาแชร์ความคิดหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดผมสูงมากคือแม่ผมเอง อาทิตย์ก่อนพาแม่ไปหาหมอนั่งรถกับแม่สองคนอยู่ๆแม่เปรยว่ากำลังคิดจะเปลี่ยนรถจากรถคันเดิมที่แม่ใช้มาสิบห้าปี รถคันเดิมแม่เป็นรถที่ราคาถูกที่สุดในบ้านเป็นรถญี่ปุ่น C segment คันเล็กๆที่แม่พูดเสมอว่าค่าดูแลต่ำไม่จุกจิกให้คนขับรถขับง่ายและดีที่ไม่ต้องให้ใครมาสนใจความพอเพียงที่แม่มีนี่แหละที่แม่พูดเสมอว่าดูเอาไว้แล้วชีวิตจะมีความสุข การจัดการเงินนั้นแม่จะพูดเสมอว่าอย่าตามกระแสเพราะกระแสจะหลอกเรา เงินมีก็ให้เก็บสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วแบ่งเป็นเงินสดเงินลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเสมอเช่นหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์จากนั้นคือค่าใช้จ่ายจำเป็นเหลือเท่าไหร่ค่อยเอาไปใช้กับความฟุ่มเฟือยความฟุ่มเฟือยไม่ผิดเพราะมันทำให้ชีวิตสนุกแต่เงินที่ใช้กับความฟุ่มเฟือยต้องมาทีหลังการสร้างทรัพย์สินตรงนี้สำคัญ จะซื้อของฟุ่มเฟือยจำไว้ให้มีเงิน สิบถึงยี่สิบ เท่าของสิ่งนั้นจะซื้อกระเป๋า สามแสน บาทได้แต่ต้องมี สามถึงหก ล้านบาทที่งอกเพิ่มขึ้นมาจึงจะเอามาซื้อกระเป๋าใหม่หนึ่งใบ แม่จึงเป็นคนใช้รถเก่ามีกระเป๋าแบรนด์เนมน้อยกว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกันแต่รักษาของทุกอย่างเป็นอย่างดีอยากทานอะไรพิเศษก็ไปไม่ต้องบ่อยแต่ไป ในวัย เจ็ดสิบแปด ด้วยสภาพคล่องที่ดีของแม่จากการที่ธนาคารต่างๆชอบประเคนบัตรเครดิตจำพวกพรีเมียมมาให้แม่โดยไม่ต้องไปขวนขวายขอแปลว่าแม่น่าจะซื้อรถประมาณ Mercedes S-Class หรือ Land Rover Discovery สบายๆ แต่โจทย์แม่คือรถคันสุดท้ายของแม่ต้องช่วยโลกลดมลภาวะนั่นคือต้องเป็น อี วี เท่านั้นขนาดต้องไม่ใหญ่จะได้ให้คนขับรถขับง่ายในเมืองแข็งแรงทนทานค่าดูแลต่ำ รถก็คือรถแม่ชอบการไม่มีหนี้ชอบการอยู่กับความจริงดังนั้นไม่ต้องมองรถแพงๆมันไร้สาระขอราคาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทจะได้เอาเงินไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวัยใกล้ แปดสิบ เลยเป็นที่มาของการเล็งรถไฟฟ้า บี วาย ดี นี่แหละครับ